สวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ เอ่อวันนี้จะมาทำ Pick a Card นะคะ หัวข้อของเราวันนี้ก็คือเขาคิดยังไงนะคะ กับความสัมพันธ์นี้ หรือว่าเขามองความสัมพันธ์นี้ยังไงนะ ก็จะมีไพ่ให้เลือกนะคะสามสำรับเช่นเคยนะคะสำรับที่หนึ่งนะ หนึ่งนะคะ สอง แล้วก็สามนะคะ เลือกกองไพ่นะคะ เลือกสำหรับไพ่ที่มีแรงดึงดูดกับเรามากที่สุดนะคะ นึกถึงหน้าเขา นึกถึงคำถามนะคะ ว่าเขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้ หรือเขามองความสัมพันธ์นี้ยังไงนั่นเองนะคะ โอเคนะคะ ก็ในบางท่านนะคะ ต้องใช้เวลาในการเลือกก็กดหยุดเอาไว้ก่อนนะคะ นกจะไปต่อแล้วนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆทีมที่หนึ่งนะ เขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาคิดยังไง เขามองยังไง ขอดูนะคะว่าเขาคิดยังไงนะคะ กับความสัมพันธ์นี้ระหว่างเพื่อนๆของเราทีมที่หนึ่งนะคะ ขอดูด้วยค่ะ แปดไม้นะคะ แปดไม้ เขาคิดยังไง เอ่อ เหมือนเขารอการสื่อสารจากคุณนะคะ หกไม้ อืม เหมือนกับเขารอการสื่อสารคือโนรู้สึกว่า ถ้าเขามั่นใจในความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ เขาพร้อมที่จะไปต่อแล้ว เขาจะพูดคุยกับคุณ เขาจะสื่อสาร กับคุณนะคะ เพื่อนๆทีมที่หนึ่งนะ คือ นกรู้สึกว่าเขาพร้อมแล้วแหละนะ เขาพร้อมแล้วแหละ เขาพร้อมที่จะไปต่อกับคุณแล้วในความสัมพันธ์นี้ เขาค่อนข้างที่จะคาดหวัง นะ เขา เขาค่อนข้างที่จะคาดหวังแหละ แต่ทีเนี้ยคือ เขายังไม่ได้พูดกับคุณแค่นั้นเองนะคะ อ่า หนึ่งเหรียญนะคะ นกรู้สึกว่าเขานะคะ เขารู้สึกดีกับความสัมพันธ์นี้มากๆนะคะ แล้วก็ หวงแหนน่ะ นะ หวงแหนความสัมพันธ์นี้นะ เขาอยากจะไปต่อ เขารู้สึกจริงจัง จริงจัง เขาคิดยังไง เขาคิดจริงจังกับคุณนะคะ เพื่อนๆทีมที่หนึ่งนะ จริงจัง อยากพัฒนาความสัมพันธ์ ใช่ หนึ่งเหรียญเป็นการพัฒนา ใช่สิ หกไม้กับแปดไม้ขึ้นมาอย่างเงี้ย เขาจริงจังนะคะ อ่า ถ้าเขาดูนิ่งๆไม่แสดงออกบอกเลย เขาจริงจัง แต่เขาแค่ โอเค แปดไม้ เขาแค่ไม่ได้สื่อสารให้คุณรับรู้หรือเขาแค่ไม่ได้แสดงออกนะคะ เขาค่อนข้างที่จะคาดหวังในความสัมพันธ์นี้นะ อ่า สิ่งที่เขาคิดนะคะ เขาคิดและ รู้สึกและเขามองความสัมพันธ์นี้นะคะ เอ่อ แปดเหรียญเห็นไหม เขาอยากสานต่อความสัมพันธ์นี้ไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆ เขาสม่ำเสมอนะคะ เขาสม่ำเสมอในความสัมพันธ์นี้นะคะ อ่า The Devil อืม เขารู้สึกถึงแรงดึงดูดอะไรบางอย่าง เขาปรารถนาความสัมพันธ์นี้นะคะ Hangman นะ เขาน่าจะ คิดหนัก คิดหนักหมายถึงว่าเขา เขาไม่ได้มาเล่นๆน่ะ นะ เขาไม่ได้มาเล่นๆ เขาคิดจะจริงจังกับเรานะคะ ไม่ใช่เขาดูเหมือนจะแบบ คุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมดูเขาร้ายๆ ดูเขาแบบ เขาไม่จริงจังหรือเปล่าความสัมพันธ์นี้ แต่จริงๆเขาแอบคิดนะคะ เขาอาจจะดูเหมือนเป็นคนที่ ไม่จริงจังในความสัมพันธ์นี้ก็ได้ ไม่น่าไว้วางใจก็ได้ แต่จริงๆเขาจริงจังนะคะ เขายังคิดหนักนะ Queen of Cups นะคะเนี่ย เขามีความรักความรู้สึกดีๆนะคะ ให้กับคุณนะ เนี่ยเขาอยากจะมอบความรักให้กับคุณนะคะ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ แต่บางครั้งนะคะ คนคนนี้เขาก็ไม่ได้สื่อสารกับคุณแค่นั้นเองนะคะ เขาอาจจะกำลัง เขาคิดหนักนะคะ เรื่องของคุณนะ สิบถ้วยเห็นไหม ว้าว อยากจะเป็นครอบครัวเดียวกับคุณค่ะ นะ จริงจังนะคะ เขาคิดยังไง เขามองยังไง Strength นะคะ Strength เขา เขารู้ว่าเขาจะต้องพยายามในความสัมพันธ์นี้ค่ะ หมายถึงว่า ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะไม่ง่ายนะ มันต้องใช้ความพยายามนะคะ ซึ่ง ซึ่งเขา จะทำมัน นะ ต่อให้ต้องพยายามแค่ไหนนะคะ The Magician ว้าว เขาจะทำทุกวิถีทางนะคะ เพื่อที่จะได้ความสัมพันธ์นี้นะ The Magician ขึ้นมานะ เอ่อเขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้เขาคิดจะจริงจังกับคุณนะคะเพื่อนๆทีมที่หนึ่งนะแล้วก็ เอ่อ เขาอาจจะกำลังรอที่จะสื่อสารพูดคุยกับคุณถ้าตอนนี้เขาไม่พูดเขาจะพูดนะคะเขาจะบอกคุณ ว่าโอเค อยากจะพัฒนานะอยากจะจริงจังนะ นะคะ สี่ดาบ Four of Swords นะคะคือ ถ้าตอนนี้มันมีการนิ่งกันไปเรารู้สึกว่าเขาจะติดต่อ มาหาเพื่อนๆทีมที่หนึ่งเราก็ได้พูดได้คุย อาจจะ ถ้าการกลับมาครั้งนี้ของเขาหมายถึงว่าหลังจากที่เขาเงียบนิ่งไปนะคะ มันจะเป็นการกลับมาที่ จริงจังมากขึ้นนะคะหรือเป็นการกลับมาที่ พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่ามี The Magician ขึ้นมานะคะ ถ้าเขานิ่งไปหายไปน่าจะมีการวนกลับมานะคะ เจ็ดดาบเขาอาจจะเก็บซ่อนความรู้สึกของเขาไม่ไหวแล้วนะคะ เขาอาจจะต้องแสดงออกนะคะ ว่าเขาอยากจะจริงจังกับเรา หนึ่งดาบ นะถ้าก่อนหน้านี้ไม่มีสถานะไม่ชัดเจนหรือว่าไม่ไม่มีเอ่อ ไม่บอกสถานะว่าคืออะไรกันไม่มีการผูกมัดกันตอนนี้นกรู้สึกว่าเขาจะตัดสินใจแล้วนะคะที่จะชัดเจนกับคุณหรือว่าตัดสินใจที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเราอาจจะได้เป็นคนรักกันนะคะหรือ พัฒนาจากจุดเดิมๆที่เคยเคยเป็นนะคะให้มันดีขึ้นกว่าเดิมให้มันมั่นคงกว่าเดิมนะคะก็จะประมาณนี้นะคะคือเขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้ตอนนี้นะคะเขาคิดจะจริงจังกับคุณแล้วนะเพื่อนๆทีมที่หนึ่งนะคะ เขามองว่าความสัมพันธ์นี้มัน สามารถที่จะพัฒนาได้แล้วเขาค่อนข้าง คาดหวังนะคะค่ะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆทีมที่หนึ่งนะคะเจอกันใหม่ในคลิปนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทีมที่สองนะคะก็จะเป็นเด็กนี้นะ มาดูกันนะคะว่า เขาคิดยังไงนะคะกับความสัมพันธ์นี้คนที่คุณดีลด้วยคนที่คุณคุยด้วยนะคะ ขอดูค่ะเขาคิดยังไงคะเขามองยังไง ห้าดาบ ห้าดาบนะ เดี๋ยวเขาเปิดอีกใบนะคะ สี่ถ้วยโอเค น้องรู้สึกว่าตอนนี้เขาคิดว่าคุณอ่ะ อาจจะถอดใจในความสัมพันธ์นี้ละ นะคะถอดใจแล้วคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยคุณอาจจะรู้สึกที่ผ่านมานะนกไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นแต่เขาคิดว่าคุณอ่ะถอดใจในความสัมพันธ์นี้ละแต่เขาไม่ยอมนะจ๊ะสี่ถ้วยคือ คือที่ผ่านมาเขาคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ take action หรือว่าพยายามเข้าหาเขา ซึ่งตอนนี้เขาจะเป็นฝ่ายเข้าหาคุณแล้วนะคะ เพราะว่าเขาคิดว่าคุณถอดใจแล้วนะเหนื่อยแล้ว อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ เขาคิดว่าเขาควรจะให้ความยุติธรรมกับคุณค่ะ ในความสัมพันธ์นี้ หรือที่ผ่านมาเขาไม่ได้ให้ จนเขารู้สึกว่าคุณก็จะไม่อยู่แล้วนะ แต่ตอนนี้เขาจะให้แล้วนะ เขาจะให้ความยุติธรรมกับคุณเขาอาจจะให้ความ ความแบบจริงจังกับคุณในความสัมพันธ์ก็ได้ซึ่งห้าถ้วยออกมานกรู้สึกว่าที่ผ่านมานะคะเขาอาจจะทำให้คุณเสียใจเสียความรู้สึกหรือผิดหวังนะคะ ซึ่งตอนนี้ เขาน่าจะให้ความยุติธรรมกับคุณนะอย่างที่บอกเนี่ย เขาอยากจะจริงจังกับคุณแล้วนะ นะคะเป็น King of Pentacles นะคะก็อยากจะจริงจังแล้ว ไม่อยากจะเสียเราไปไม่อยากให้เราถอดใจ กับความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาคิดยังไงอีกคะเขาเขาก็รู้นะคะว่าเราก็จริง จริงจังนะแล้วก็รักเขาจริง อืมเราอาจจะรู้สึกเหนื่อยเสียใจผิดหวังนะคะในความสัมพันธ์นี้จนเรา นั่นแหละจะถอยแล้วอะไรอย่างนี้แต่ตอนนี้เขากลับ อยากจะปรับตัวนะคะอยากจะปรับตัวอยากจะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์นี้ให้มันดีขึ้น เอ่ออยากจะพูดคุยกับคุณก็ไม่โฟกัสอีกละ อยากอยากจะปรับความเข้าใจกับคุณนะคะอยากจะให้ ความสัมพันธ์นี้มันมันดีขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเรารู้สึกว่าเขาจะยอมปรับตัวเพื่อที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตนะคะซึ่งเนี่ยหนึ่งไม้ เขาอยากจะขอโอกาสจากคุณไม่ว่า ไม่ว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงนะคะเขาอยากได้รับ การให้อภัยนะคะซึ่ง ถ้าคุณให้อภัยเขาเขาก็พร้อมที่จะจริง ที่จะจริง นะคะแฮงแมนตอนนี้เขาเขาคิดมากนะคะกับความสัมพันธ์นี้เขาคิดมากเขาอาจจะ ไม่รู้ว่าคุณจะให้อภัยเขาไหมนะคะ เขาคิดยังไงอีกคะ เขาส่องคุณนะคะตอนนี้ อืม ส่องนะคะ เป็นคนที่ดื้อมากเหมือนกันนะคะ คน คนของคุณนะคะ ทีมที่สอง เขารู้แล้วนะคะว่าคุณน่ะ อยู่ได้นะคะ โดยที่ไม่มีเขานะคะ คุณเป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ โลกส่วนตัวสูง หรือว่าอยู่กับตัวคุณเองได้นะคะ ค่อนข้างที่จะเพียบพร้อมนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์นะคะ ถ้า ถ้าเขาไม่ให้ความ เอ่อ ชัดเจนกับคุณหรือความจริงใจกับคุณนะคะ คุณก็ไม่เอานะคะ ความสัมพันธ์นี้นะ เพื่อนๆทีมที่สองนะ คุณเลือกได้อะ คือชีวิตคุณ คุณก็น่าจะมีคนเข้าหาเยอะและมีตัวเลือกเยอะนะคะ อืม เขารู้ดีนะคะ ซึ่ง Justice เนี่ย เขาจะให้ความยุติธรรมนะคะ กับความสัมพันธ์นี้เขาจะชัดเจนกับคุณนะ คือถามว่าเขาคิดยังไงนะคะ กับความสัมพันธ์นี้ เรารู้สึกว่าถ้าที่ผ่านมามันไม่ชัดเจน เขาจะชัดเจนแล้วนะคะ เขาจะตัดสินใจชัดเจนกับคุณ ให้ความยุติธรรมกับคุณนะคะ เพื่อนๆทีมที่สองนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ โอเคนะคะ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปนะคะ ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทีมที่สามนะคะ มาดูกันนะคะว่าเขามอง ทีมที่สามคือเด็กนี้นะคะ เขามองนะคะ ความสัมพันธ์นี้ยังไง อ้าว ก็ใบแรกนะคะ เป็นใบนี้เลยละกัน The Hermit นะคะ The Hermit ขึ้นมา อืม เหมือนเขากำลังดูดูเราอยู่นะคะ คือ เรียนรู้ เรียนรู้ในตัวเรานะคะ ศึกษา ในตัวเรานะคะ ความเป็นตัวเรา อืม แล้วก็เขาไม่ได้รีบด้วยนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ เขาไม่ค่อยรีบนะ คือคอย เนี่ย The Sun เหมือนเขาคอยดูคุณอยู่เสมอๆนะคะ ซึ่ง The Sun ขึ้นมานะคะ เป็นไพ่ที่ดีมากนะคะ ซึ่งเขาก็รู้สึกดีๆนะคะ ที่มีคุณ คือแบบ คุณเป็นความสดใสนะคะ ใน ในสิ่งที่เขามอง คือเขาก็อยากให้ความสัมพันธ์นี้มัน มันไปต่อได้ดีอ่ะ คือ เอ่อ เรารู้สึกว่าเขาแอบหวังนะว่าความสัมพันธ์นี้มันจะ ไปต่อถึงขั้นที่แบบว่าอาจจะเป็น มั่นหมายแต่งงานพัฒนาความสัมพันธ์ ให้มันดีขึ้นไปนะคะ อืมเพราะ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดนะคะ ซึ่ง เนี่ยเพื่อนๆทีมที่สามเนี่ยอาจจะเรียนรู้กันมานานแล้วก็ได้นะคะ ในบางท่านเหมือนศึกษากันมานานแล้ว อาจจะถึงจุดที่แบบ เขาอยากจะเอ่ยปากชวนคุณเป็นแฟนหรือ มั่นหมาย อะไรก็ได้ที่มันแบบ เหมือนมันเป็นความสำเร็จในในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขามองความสัมพันธ์นี้ยังไง อืม มีเจ็ดดาบแล้วก็หนึ่งดาบขึ้นมานะคะ เอ่อ เขาน่าจะเนี่ยแหละค่ะที่ที่นกบอกคือเจ็ดดาบอาจจะเป็นความรู้สึกไม่ไว้วางใจหรือว่าความละล้าละลังอะไรนะคะที่เขาเคยที่เขาเคยรู้สึกอ่ะเขาจะตัดสินใจแล้วนะคะหนึ่งดาบเขาจะตัดสินใจแล้วนะเพื่อนๆทีมที่สามที่เขาจะ เนี่ย ที่เขาจะมีคุณหรือว่าเลือกคุณน้องรู้สึกอย่างนั้นนะคะคือนั่นแหละอย่างที่บอกไปคืออาจจะเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์หรือว่าเออขอเป็นแฟนอะไรอย่างนี้นะคะถ้าเป็นแฟนกันมาสักพักหนึ่งแล้วก็อาจจะแบบ อาจจะขอมั่นอะไรอย่างเงี้ยอืมนะ หลังจากที่เขามีความละล้าละลังนะคะเจ็ดดาบเนี่ยเขาตัดสินใจแล้วนะคะมีหนึ่งดาบขึ้นมานะ คือนั่นแหละในบางท่านน่ะศึกษากันมานานแล้วเป็น The Hermit นะเรียนรู้กันมานานแล้วนะ แต่เขาก็มีความกลัวนะคะกลัวที่แบบคือเขาคิดมากอ่ะเขาก็กลัวผิดหวังในความสัมพันธ์นี้อยู่เหมือนกันนะคะ เขาก็กลัวที่จะ เขาเป็นคนคิดมากนะคนคนนี้อืม คือน้องรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ใช่ ความผิดหวังอะไรหรอกคือ เขากลัวคุณเขากลัวว่าจะเสียเพื่อนๆทีมที่สามไปมากกว่านะคะเพราะอะไรอ่ะเพราะมี The Empress ขึ้นมาตามเลย ตามห้าถ้วยมาก็คือ The Empress เขากลัวจะเสียเพื่อนๆไปถ้าตอนนี้เขาไม่รีบตัดสินใจเขามัวแต่ละล้าละลังนะคะ อืมเขาอาจจะเสียเพื่อนๆทีมที่สามไปนะคะเพราะว่าเขาอาจจะ รู้ว่าเราเป็นคนที่ มีคุณค่าเป็นคนที่ดีเป็นคนที่แบบ เออเนาะก็มีคนที่แบบให้ความสนใจเราอะเออเนาะเรามีดีไงคะซึ่งเขาก็กลัวจะเสียเราไปนะคะแล้วณตอนนี้เขาก็รู้ใจตัวเองแล้วนะคะว่าเราอะคือคนนะคะ สำคัญของเขานะคะ ก็คือเขารักเรานั่นแหละ The Empress นะคะ เป็นคนที่ เขาอยากจะแต่งงานด้วยเป็นคนที่เขาอยากจะ พัฒนาความสัมพันธ์อยากจะอยู่ด้วยอยากจะให้เป็นเอ่อแม่ของลูกอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันได้หมดอ่ะอืมนะตอนเนี้ย เขามองความสัมพันธ์นี้ยังไงคะ ก็คือเขาอยากให้คุณไปเป็นแม่ของลูกเขานะคะ หรือว่าถ้าคุณเป็นผู้ชายเขาก็อยากได้คุณไปเป็นพ่อของลูกของเขานะคะ เขาตอนนี้ ถ้าเขามีความละล้าละลังอะไรมาก่อนหน้านี้ตอนนี้เขาไม่มีแล้วนะคะ Justice เขาจะทำให้มันถูกต้องนะคะ Justice ขึ้นมานะคะเขาจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มัน ชัดเจนถูกต้องตามครรลองคองธรรมนะคะ เขาอยากจะเป็นคนที่ดูแลคุณนะคะ เขาอยากจะเก็บคุณไว้คนเดียวค่ะอยากจะถนอมคุณค่ะ นะคะเขาอยากทนุถนอมคุณค่ะ อยากอยู่ใกล้ชิดคุณอยากจะแสดงความรักความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะเพื่อนๆทีมที่สามนะคือเขามองความสัมพันธ์นี้ยังไงเขา เขาอยากจะตัดสินใจที่จะชัดเจนกับเพื่อนๆทีมที่สามแล้วนะคะแล้วก็ นะ อยากจะตัดสินใจที่จะชัดเจนหรือว่า นะ แต่งงานมั่นหมายอะไรอย่างนี้แล้วนะคะเพื่อนๆทีมที่สามนะดีมากเลย ทีมที่สามดีมากเลยอ่ะ ก็คืออยากจะจริงจังในความสัมพันธ์นี้แหละถ้าเกิดว่า มันยังไม่เกิดขึ้นนะคะสิ่งนี้นะเพื่อนๆทีมสามมันจะเกิดขึ้นนะแต่คุณต้องเรียนรู้คนคนนี้ไปนะคะไม่ใช่ว่าแป๊บๆเขาจะมารู้สึกอย่างนี้จะตัดสินใจนะซึ่งคนคนนี้คุณต้องเรียนรู้กับเขาค่อนข้างที่จะนานมันอาจจะช้าหน่อยที่เขาจะทำสิ่งนี้นะคะ แต่เขาทำแน่นอนนะคะถ้าคุณได้เรียนรู้เขานานมากพอนะคะ อ่า Four of Cups ขึ้นมานะ คุณอยากได้อะไรล่ะเขาจะเอาอกเอาใจคุณนะคะคนคนนี้อืม ขออีกใบนะคะ เจ็ด เจ็ดเหรียญค่ะ เขาคิดดีแล้วนะคะ เขาคิดดีแล้วว่าเขาต้องเลือกคุณนะคะ เขาคิดมานานแล้ว นะ ก็อย่างที่บอกคือถ้าคุณเพิ่งจะเริ่มต้นคบกันกับคนคนนี้นะคะ คุณต้องใช้เวลาในการที่จะเรียนรู้เขานะคะ เอ่อ อาจจะช้าหน่อยคนคนนี้ แต่เขาจะทำแบบนี้กับคุณแน่นอน เพื่อนๆทีที่สามนะคะ โอเคนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ต้อง ขอขอบคุณนะคะ ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้กับช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ แล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์ดีๆ น่ารักน่ารักนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปนะคะ สวัสดีนะคะ